พ่อค้าแม่ค้าไนท์บาซ่ายื่นหนังสือร้องผู้ว่าขอต่อใบอนุญาตขนาดแผงลอย อำเภอหางดงขอเชิญเที่ยวงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายครั้งที่ ยี่สิบห้า ตัวแทนบริษัทดาราเทวีเข้ายื่นเอกสารแจ้งความหลังจากมีหนังสือพิมพ์บางสำนักเผยแพร่ข่าวสารอันเป็นเท็จสร้างความเสียหายให้กับบริษัท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้นะคะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะเป็นความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าย่านไนท์บาซ่านะคะที่มีการยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวด้วยค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยย่านไนท์บาซ่ากว่า ห้าสิบ รายนำโดยนายเอกราชคงกฤติยานุกูลนางอรวรรณสุขเลิศวิมลและนายจำเริญเชื่อมสกุลเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนถึงนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายไพโรจน์กุลวณิชพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับหนังสือกรณีไม่ได้รับความเป็นธรรมในการตั้งแผงลอยจำหน่ายสินค้าและเรียกร้องให้กำหนดขนาดรวมไปถึงรูปแบบของแผงลอยให้ชัดเจนค่ะ ผู้ประกอบการระบุว่าทางเทศบาลนครเชียงใหม่มีหนังสือแจ้งถึงพ่อค้าแม่ค้าหลายรายให้ลดขนาดแผงลอยรถเข็นเวลาจำหน่ายสินค้ารวมถึงไม่ต่อใบอนุญาตผู้ค้าแผงลอยประจำปีจึงได้รวมตัวกันมาร้องเรียนที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่การจำหน่ายสินค้าบริเวณทางเท้าแผงลอยย่านไนท์บาซ่าค่ะ ซึ่งผู้ประกอบการได้เรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เหมาะสมกับสินค้าที่วางจำหน่ายให้เจ้าหน้าที่เทศกิจตรวจความเรียบร้อยเป็นประจำนะคะเพื่อให้แผงลอยอยู่ในเขตควบคุมพื้นที่รับผิดชอบและหากมีการตรวจสอบแผงลอยควรจะเรียกผู้ประกอบการเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง ทั้งนี้นะคะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้ รับหนังสือร้องเรียนนะคะพร้อมจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกลุ่มแม่ค้าพ่อค้าในย่านไนท์บาซ่าต่อไปค่ะ ค่ะข่าวต่อไปนะคะยังคงอยู่ในประเด็นของการร้องเรียนนะคะกรณีที่ตัวแทนของบริษัทดาราเทวีแล้วก็นัดดาศรีเข้ายื่นเอกสารเพื่อแจ้งความหลังจากมีบุคคลนะคะในบริษัทยูนานนะคะรวมไปถึงหนังสือพิมพ์บางฉบับลงข่าวสร้างความเสียหายให้กับบริษัทนัดดาศรีรวมไปถึงโรงแรมดาราเทวีด้วยค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศนายวิทูลนรินยาผู้รับมอบอำนาจจากผู้บริหารบริษัทโรงแรมดาราเทวีจำกัดเข้ายื่นเอกสารแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกหญิงสุภาศรีจิโนเขียวเจ้าพนักงานสอบสวนเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่มีกลุ่มคนอ้างว่าเป็นตัวแทนของบริษัทยูนานไฮเชิงอินดัสเทรียลกรุ๊ปสต็อกจำกัดได้ให้สัมภาษณ์ทางสื่อต่างๆทั้งโทรทัศน์หนังสือพิมพ์และโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าตนเองถูกกลุ่มผู้ถือหุ้นฝ่ายไทยในบริษัทนัดดาศรีจำกัดฉ้อโกงนะคะซึ่งบริษัทนัดดาศรีจำกัดก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ถือหุ้นใหญ่ในโรงแรมดาราเทวีจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะจึงเป็นที่มาให้สำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์นะคะพาดหัวข่าวว่าโรงแรมหรูโกงพันล้านในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับรายวันเมื่อวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายให้กับทางบริษัทนัดดาศรีแล้วก็โรงแรมดาราเทวีเป็นอย่างมากนะคะทางบริษัทและโรงแรมจึงได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าบริษัทยูนานเป็นบริษัทที่ถือหุ้นในโรงแรมดาราเทวีจริง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ภายหลังมีการผิดสัญญาการซื้อขายหุ้นกับกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิม ต่างฝ่ายก็มีการฟ้องร้องกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะต่อมาทางบริษัทยูนานก็ได้มีการปลอมแปลงเอกสารเผยแพร่ข่าวสารที่เป็นเท็จสร้างความเสียหายให้กับทางบริษัทนัดดาศรีแล้วก็โรงแรมดาราเทวีรวมไปถึงด้านความน่าเชื่อถือของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักในโรงแรมดาราเทวีด้วยนะคะทางตัวแทนของบริษัทโรงแรมดาราเทวีจำกัดค่ะจึงได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทกับบริษัทยูนานรวมไปถึงสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ลงข่าวอันเป็นเท็จซึ่งทางบริษัทนัดดาศรีและโรงแรมดาราเทวีนะคะก็จะมีการแถลงข่าวถึงรายละเอียดอื่นๆในไม่กี่วันนี้ค่ะ ค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องด้านการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะอำเภอหางดงก็เชิญชวนคุณผู้ชมรวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะเที่ยวงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวด้านหัตถกรรมนะคะที่มีชื่อเสียงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกานายสุเทพชัยมงคลปลัดอำเภอหางดงนายเลิศปันใจดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคงและนายวิเชียรญาติจอมอินร่วมแถลงข่าวเชิญชวนเที่ยวงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุม สี่ ชั้น สี่ อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ โดยภายในงานจะมีการแห่ขบวนรถหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวาย กิจกรรมการแสดงณเวทีศูนย์หัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวาย การประกวดธิดาบ้านถวาย การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง กิจกรรมประกวดแข่งขันสล้อซอซึงกลองสะบัดชัย กลองมองเซิง การประกวดส้มตำลีลา ประกวดลาบพื้นเมือง และมีถนนคนเดินจัดจำหน่ายสินค้างานไม้แกะสลัก ฝีมือดีของแต่งบ้านและของที่ระลึกอีกมากมายค่ะ ในราคาย่อมเยานะคะสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานนี้ก็จะได้ราคาที่พิเศษ งานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ณ หมู่บ้านถวาย ตำบลขุนคง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทางคณะทำงานก็กลัวปัญหาว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ค่ะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงาน หัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้านะคะ คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันค่ะ และหากพลาดการติดตามรับชม สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ